สวัสดีครับ
วันนี้ก็เข้าสู่รายการหมอ Herb ชวน Health นะครับ เป็น episode ที่เท่าไหร่แล้วนะ อ่า ยี่สิบห้าละ
ยี่สิบห้า
โอเค ครับ อ่า วันนี้เราก็จะมาพูดถึงช่วงเทศกาลกินเจอย่างตอนนี้
ครับ
นะฮะ คือหลายคนเนี่ยถามมาหลังไมค์เลยว่าควรกินอย่างไรเจยังไงเนี่ยไม่ให้อ้วน แล้วก็ไม่เสียสุขภาพด้วย ครับ เพราะจริงๆอาหารเจเนี่ยถ้าเกิดเรากินเป็นเนี่ยมันก็เป็นของที่มีประโยชน์กับร่างกายครับ เพราะว่าเราจะได้กินพวกพืชผักต่างๆ หรือถั่วต่างๆเพิ่มขึ้น แต่ขณะเดียวกันเนี่ยสำหรับเจเมืองไทยเนี่ยก็มีอาหารเจพวกเนี้ยหลายอย่างก็ทำจากแป้งเยอะ
อืม
แล้วก็มีน้ำมันอมน้ำมันนะครับ
ครับ
เพราะว่ามักจะเป็นทอดเป็นผัดที่ใช้น้ำมัน
อืม
เยอะๆนะครับ โดยเฉพาะพวกน้ำมันถั่วเหลืองหรือน้ำมันปาล์มเนี่ยก็ก็จะเป็นโทษกับร่างกายได้ แล้วถ้าเกิดกินในปริมาณที่มากๆก็จะอ้วนได้ และเวลาเรากินเจเนี่ยเราก็เลือกกินใน
อืม
กินให้เป็นเขาเรียกกินให้เป็น แล้วก็กินให้มีประโยชน์กับสุขภาพ นะครับ อย่างถ้าเกิดเรากินเป็นเนี่ยเราจะเลือกอะไรมั่ง อย่างแรกคือเราเลือกเวลาถ้าเรากินแป้งเนี่ยเราก็กินแป้งแบบไม่ขัดสีครับ เช่นพวกขนมปังโฮลวีต เช่นลูกเดือยหรือพวกธัญพืชต่างๆ เพราะว่าอาหารกลุ่มนี้พวกแป้งไม่ขัดสีพวกนี้นอกจากปริมาณน้ำตาลมันไม่สูงแล้วมันยังมีไฟเบอร์สูงด้วย
อืม
ทำให้ช่วยในการขับถ่ายแล้วก็ดักจับพวกสิ่งสกปรกในลำไส้ออกมากับไฟเบอร์ด้วย ครับ อย่างที่สองคือเวลากินให้พยายามกินผักหลายๆสี เพราะว่าการกินผักเนี่ยนอกจากดีแล้วเนี่ยจะทำให้ผักหลายๆสีเนี่ยจะเหมือนมีวิตามิน มีเกลือแร่ มีสารอาหาร มีใยอาหารอะไรแตกต่างกัน แต่ถ้าเกิดเรากินหลายๆสีไม่จำเจว่าผัก พืชผักชนิดหรือสองชนิดเนี่ยก็จะช่วยทำให้เรามีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรง แล้วก็เรามีการขับถ่ายที่ดีด้วย อีกเทคนิคนึงสำหรับการกินเจเนี่ยก็คือการ เน้นกินอาหารนึ่งต้มหรือตุ๋นนะฮะ ก็คือพยายามหลีกเลี่ยงพวกทอด พวกปิ้งย่าง เพราะว่ายิ่งกิน พวกทอดพวกปิ้งย่างเนี่ย ยิ่งกินอ่ะยิ่งมีปัญหากับสุขภาพนะครับ เพราะมันอมน้ำมันด้วย
อืม ครับ
แล้วก็พยายามหลีกเลี่ยงพวกอาหารเจแบบแปรรูปต่างๆ เช่นพวกอาหารกระป๋อง นะครับอาหาร
อืม
ที่แห้งพวกหมักในรูปของพวกหมักดอง เพราะว่ากลุ่มเนี้ยมักจะใส่โซเดียมหรือมีเกลือ
อ๋อ
ปริมาณสูงมากเลย ทำให้หลายคนน่ะช่วงกินเจจากผอมๆตัวอ้วนเลย นะครับอ้วนด้วยอะไร
อืม
อ้วนด้วยไขมัน อ้วนจากบวมน้ำ
อืม
จากกินโซเดียม อาหารที่มีโซเดียมหรือว่าเค็มสูง ดังนั้นเวลาเราเลือกก็เลือกอย่างนี้ แล้วก็ที่สำคัญอีกอย่างคือพยายามเลือกของที่เพิ่งปรุงเสร็จๆใหม่ๆ อันเนี้ย
อืม ครับ
ก็ก็จะช่วยได้ ซึ่งการกินเจเนี่ย ในช่วงนี้นอกจาก ผลของเรื่องการละเว้นชีวิตสัตว์ก็คือไม่เบียดเบียนชีวิตสัตว์แล้วเนี่ย ยังดีกับสุขภาพของคนกินด้วยเพราะว่าอะไรเพราะว่าทำให้ร่างกายเหมือนได้ดีท็อกซ์สารพิษ ที่ตกค้างจากพวกอาหารที่เป็นไขมันเยอะหรือเนื้อสัตว์เยอะคือบางคนกินเป็นเนื้อสัตว์เป็นหลักเลย
ครับ
แทบไม่กินผักผลไม้เลยอย่างเงี้ยมันก็ได้ช่วยช่วยเหมือนพักลำไส้นะครับให้ให้เป็นทานพวกผักผลไม้เข้าไปช่วย
อืม
ดักจับสารพิษออกมาแต่สำหรับผักที่ควรกินนะ ก็คือพยายามเน้นพวกออร์แกนิกจะดีที่สุดนะครับหลายคนคิดว่าเออช่วงนี้กินผักแล้วดีปรากฏว่ากินไปละเป็นผักที่มีสารเคมีเจือปน
ครับ อือฮึ
นะครับก็คือมียาฆ่าแมลงปนกลายเป็นยิ่งกินยิ่งอันตรายกับสุขภาพอันนี้ก็
อืม
ก็ต้องดูด้วย นะครับแล้วก็ เรื่องของระบบย่อยอาหารเนี่ยพอกินผักเนี่ยร่างกายมัน จะย่อยได้ง่ายกว่าเนื้อสัตว์นะครับ
อืม ครับ
แต่ว่าผักเนี่ยถ้าเกิดคนไหนระบบย่อยไม่ค่อยดีเนี่ยต้องเอาทำให้อยู่ในรูปของสุก
อื
ก็คือผักสุก
ม
นะฮะมันจะย่อยดีกว่าเช่นเอาไป เอาไปต้ม
ครับ
นะครับเป็นกินเป็นผักต้มหรืออะไรเงี้ยมันจะย่อยดีกว่านะฮะดีกว่าผักสดคือหลายคนถ้าระบบย่อยไม่ดีกินผักสดเนี่ยลมเต็มท้องนะ
อ๋ออย่างนี้นี่เอง
แล้วก็จะย่อยไม่ดีอันนี้ก็เป็นเทคนิค นะฮะก็คือถ้าเรากินพวก ถ้าได้กินรู้จักใช้ช่วงเวลาของการกินเจกินให้เป็นเนี่ย ก็จะทำให้สุขภาพเราแข็งแรงก็คือทำให้เราอายุยืนทำให้ผิวพรรณเราสดใส นะฮะดูเปล่งปลั่งแล้วก็ทำให้เราสุขภาพดีด้วยแล้วก็ช่วยป้องกันหลายๆโรคโดยเฉพาะพวกโรคมะเร็ง เพราะว่าหลายคนอาจจะไม่รู้ว่าพวกมะเร็งในพวกมะเร็งลำไส้ นะครับหรือมะเร็งต่อมน้ำเหลือง หรือว่าเป็นโรคพวกอาหารไม่ย่อยเนี่ยย่อยไม่ดีโรคพวกเนี้ย หลายโรคเนี่ย จะเจอในคนที่กินเนื้อสัตว์เยอะเกินไป คือเนื้อสัตว์ก็ต้องกินนะถ้าไม่กินเลยก็ก็ป่วยเหมือนกัน
อืม
แต่ว่าหลายคนที่กินเยอะเกินไปแล้วผักแทบไม่กินอย่างเงี้ย
อือฮึ
ก็จะมีปัญหาทำให้เป็นโรคพวกนี้ได้
อืม
ดังนั้น พวกเนี้ยแล้วก็อีกเทคนิคนึงหลายคนอ่ะกินเจช่วงนี้แต่ว่าเคยติดเนื้อสัตว์มาเยอะๆ
ครับ
กินแล้วก็เครียด เออเหมือนกับอารมณ์เหมือนกับคนเราติดอ่าเหมือนดื่มเหล้าหลายคนเหมือนดื่มเหล้าสูบบุหรี่ทำนานๆจนติดแล้วพออยู่ดีๆวันหนึ่งหักดิบเลย
กินกินจนติด ครับ
มันมันทรมานมากดังนั้นหัวใจของการกินเจก็คือกินเจแล้วเราต้องไม่เครียด
อื ม
ไม่โกรธด้วยก็คือกิน
อืม อืม
เจพอประมาณเอาเข้าที่ระดับที่เราทนได้อาจจะออกเจก่อน
อืม
ก่อน
นิดนึง
นิดนึงก็ได้ หรือบางคนอาจจะใช้เทคนิคว่าถ้าสุขภาพร่างกายช่วงนั้นเขาเรียกเลือดลมคือพลังงานขาดมากๆซึ่งถ้าเป็นอย่างนั้นอาจต้องมีเนื้อสัตว์ด้วย
ครับ อาจจะต้องเลือกมื้อเอา
ต้องเลือกมื้อก็คือเลือกเป็นบางมื้อ ถ้าเกิดเลือกเป็นบางมื้อเนี่ยแนะว่าเลือกเฉพาะ เลือกกินเจตอนมื้อเย็น
อืมทำไมล่ะครับ
ครับเพราะว่าตอนเช้าอ่ะระบบกับกลางวันระบบย่อยกับดูดซึมสารอาหารจะย่อยสารอาหารเข้าไปได้เต็มที่
อ๋อ
งั้นถ้าเกิดเราเราเรากินเจมื้อเย็นเนี่ยไม่ค่อยเกิดผลเสียกับร่างกายเท่าไหร่
อ๋อ อย่างนี้เราควรจะทานเจเจมื้อเย็นนะครับจะเป็นมื้อที่ดีที่สุด
ครับ ใช่ใช่ เพราะว่าอย่างอย่างเจที่เราเจอบ่อยก็คือ
เลือก
ก็คือเต้าหู้ เอามาทอด
ครับ อื
หรือว่าเอามาผัดกับเส้น
ม อ๋อ
ครับเส้นพวกหมี่เจพวกหมี่เจซึ่งมันมันมาก
ครับ อืม
พวกเนี้ยพอกินไปเรื่อยๆกลายเป็นไขมันอุดตันเส้นเลือด
อ
หัวใจหลายคนมีปัญหาหัวใจวายเฉียบพลันช่วงกินเจเนี่ย
ื ม อืม
ได้ซึ่งจริงๆมันเป็นเรื่องที่น่าเสียดายกับไอ้ความตั้งใจดีเออแต่ว่าเราดูแลไม่เป็น
อืม ครับ
ก็คืออย่างรูปเนี้ย
นี่เป็น นี่เป็นรูปอะไรครับเป็นรูป
ใช่ครับอย่างถ้าหลอดเลือดของคนที่แข็งแรงครับไม่มีไขมันอุดตันเส้นเลือด
นี่คือหลอดเลือดนะครับ ปกติสีเหลืองคือไขมันใช่ไหมครับ
แต่คราวนี้สีเหลืองคือไขมันเนี่ยเริ่มแทรกเข้ามาละ
อืม
พอมันตันมากๆก็จะตีบแล้วพอมันอุดพัว
ครับแล้วเลือดมันก็จะไหลไม่ได้
ก็เสียชีวิตเฉียบพลัน
อ๋อ
มันเลยต้องระวังเรื่องอาหารนะครับโดยเฉพาะอาหารเจส่วนใหญ่อะนอกจากเรื่องของมันๆจากทอดจากผัดแล้วเนี่ย ยังมีน้ำตาลหลายอันคนไทยติดหวานมากเลยจะใส่น้ำตาล
ครับ
ลงไปเยอะหรือหลายเจ้าก็ตามเดิมคือใส่ ผงชูรส ใส่ลงไปซึ่งผงชูรสเนี่ยหลายคนอาจจะไม่รู้ว่ามีผลกับเส้นเลือดตีบด้วย
อืม อืมทำไมล่ะครับ
ครับเพราะว่ามันจะมันทำให้น้ำเหลืองเสีย
อ๋อ
มันทำให้ระบบภายในแล้วมันก็เสี่ยงมะเร็งด้วย
โอ
ค้รับ นั้นจริงๆมันก็เลยมีปัญหานี้ ครับสำหรับหลายคนที่ถามมาหลังไมค์อีกอย่างหนึ่งก็คือว่าเออมีสมุนไพรตัวไหนอ่ะที่ถ้าเกิดเราอยากจะ
อืม
ดูแลสุขภาพของหัวใจของเส้นเลือดหัวใจไม่ให้ มีปัญหาในช่วงเวลานี้โดยเฉพาะช่วงเวลาที่กินเจ
ครับ
เราเจอเราต้องกินอาหารอย่างที่บอกมันๆหวานๆเยอะกว่าปกติ หลักๆก็จะมีสมุนไพรที่ใช้บ่อยๆอยู่ อยู่ สามสี่ อย่างด้วยกันที่ใช้แล้วมันจะลดไขมันในเลือดแล้วก็มันบำรุงหัวใจให้แข็งแรงด้วย อย่างตัวแรกก็คือโสมโสมเนี่ยมีฤทธิ์ในการบำรุงนอกจากบำรุงสมองแล้วเนี่ยยังบำรุงหัวใจ ให้แข็งแรงให้สูบฉีดเลือดได้ดีเต็มที่นะครับ อย่างที่สองก็คือมีตังกุยตังกุยเนี่ยบำรุงเลือดให้เลือดไหลเวียนไปเลี้ยงได้ทั่วทำให้
อื
ร่างกายไม่ขาดเลือดแล้วก็ยังลดไขมันอุดตันเส้นเลือดได้ด้วย
ม อืมมันไปช่วยเคลียร์หลอดเลือดที่มันมีไขมันสะสมอยู่ใช่ไหมครับ
มันช่วยสองอย่าง ใช่ครับ แล้วก็อีกตัวที่ใช้ดีคือดอกคำฝอย ดอกคำฝอยเนี่ยกินไปแล้วช่วยลดไขมันในเลือด
อืม
ก็คือไขมันที่เราเจาะเลือดเจอเจาะเจอไตรกลีเซอไรด์เจาะเจอ แอล ดี แอล ตัวนี้จะช่วยได้
อ๋อ
เรานอกจากไขมันในเลือดแล้วเนี่ยมันยังละลายไขมันที่เกาะที่เส้นเลือดแบบเมื่อกี้ในในรูปเมื่อกี้ด้วยนะครับ
อ๋อ
แล้วก็ตัวสุดท้ายคือขิง ขิงเนี่ยช่วยปรับปรุงระบบไหลเวียนเลือดให้ไหลเวียนได้ ให้หัวใจเนี่ยสูบฉีดเลือดได้ดี ให้ไหลเวียนได้ดีกว่าเดิม
มีแรงใช่ไหมครับ
ครับ นั้นหัวใจสำคัญของการทานสมุนไพร
อืม
กรณีพวกนี้ก็คือการเคลียร์ สิ่งไม่ดีออกจาก หลอดเลือดออกจากอวัยวะภายใน
ครับ
ในที่นี้ก็คือเคลียร์พวกไขมัน
อื
ทั้งหลายที่จะเกาะตามเส้นเลือดเนี่ยไม่ให้เข้าไป
ม
สะสม ไปเกาะที่เส้นเลือดเพิ่มมากขึ้น
ครับ
ดังนั้นเลือดก็จะไหลเวียนได้สะดวก และทำให้เรา ทำให้เราเขาเรียกว่าห่างไกลโรคหัวใจ ก็คือไม่เป็นโรคหัวใจ
อื ม
ก็คือถ้าเกิดเราดูแลตัวเองด้วยการทานไอสมุนไพรทั้งหมดสี่ตัวที่ว่าเนี่ยเป็นสูตรเนี่ยสูตรสมุนไพรที่ว่าช่วยมันจะช่วยล้างไขมันในเลือดได้ ได้ตลอดแต่ว่าใช้ได้ผลมันต้องกินเป็นประจำทุกวัน
อืม
นะฮะ สำหรับมีหลายคนถามมาอีกว่าถ้าเกิด ความหวาน ถ้าเกิดเรากินหวานๆเนี่ยมันมีผลยังไงกับไขมันอุดตันเส้นเลือด
ครับความหวาน
เพราะว่าความหวานเนี่ยโดยเฉพาะความหวานจากน้ำตาลเนี่ยพอเข้าไปในร่างกายแล้วเนี่ยเลือดมันจะเหนียว เหมือนกับเราถ้าสมมุติว่าเลือดของเดิมเราเป็นน้ำน้ำ
อืม ครับ เหมือนน้ำแดงเลยนะครับเฮลบูบอย
เออเหมือนน้ำน้ำธรรมดาอันนี้เราเหมือนเราเติมน้ำแดง
ครับ
ลงไปในเส้นเลือดเราดังนั้นเลือดจะเหนียวละพอเหนียวเสร็จเมื่อไหร่ก็จะเริ่มไขมันอะไรที่อยู่ในเลือดก็จะจับเป็นก้อน
อื ม อ๋อ
ง่ายดังนั้นก็จะอุดตันเส้นเลือด ง่ายนะครับ
ครับ
หรือว่าบางคนอาจจะ คิดว่าเออถ้าเกิดไม่ทานเนื้อสัตว์เลยถ้าเกิดช่วงนี้กินเจจะหาโปรตีนอะไรมา กินชดเชยได้
อืมครับ
หลายคนก็อาจจะคิดว่าเออต้องกินพวกตระกูลถั่ว ถั่วต้มถั่วนึ่งนะครับ
ครับ
เสริมเข้าไปหรือว่า พวกเต้าหู้
ครับ
นะครับเสริมเข้าไป ปรากฏว่าแต่ว่าการกินพวกนี้มันจะช่วยได้แค่บางส่วนเพราะว่า ไอ้พวกโปรตีนจากพืชเนี่ยมันมันมีเขาเรียกว่ามีกรดอะมิโนไม่ครบ ไม่ครบเหมือนกับในเนื้อสัตว์ นะครับดังนั้นระยะสั้นถ้าสุขภาพร่างกายยังแข็งแรงอยู่ก็ทานได้
ครับ อืม
แต่ถ้าระยะยาวหรือว่าคนในสุขภาพร่างกายไม่แข็งแรงมากเนี่ย ก็ก็แนะว่าควรจะหลีกเลี่ยงเจไปก่อนเอาให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงก่อนเจปีหน้าๆก็ยังมี
อืมครับ มีผู้ชมถามหมอแบงค์มาว่าถ้าเกิดเป็นโรคตาแห้งและเป็นต้อกระจกในผู้สูงอายุเนี่ยควรทานสมุนไพรตัวไหนครับ
ครับจริงๆใช้ตัวสูตรที่ว่านี้ก็จะได้ผลเหมือนกัน นะครับเพราะจริงๆพวกต้อเนี่ยฮะ
อืม
ถ้าเป็นต้อต้อกระจกเนี่ยเป็นต้อกระจกใช่ไหมที่เขาถาม
ต้อกระจกครับ
โอเคต้อกระจกเนี่ยจริงๆมันมีต้อกระจกเกิดจาก สมมติเวลาเราเส้นเลือดเนี่ยเราจะไล่จากเส้นเลือดใหญ่ไปไปเส้นเลือดเล็ก
อืม
ที่ตาเนี่ยเป็นสุดปลายทางของเส้นเลือด
อื
ซึ่งมันจะเป็นเส้นเลือดเล็กดังนั้นแถวเนี้ยถ้าเลือดมันหนืดข้นอะไรขึ้นมาเนี่ยมันจะมันจะเขาเรียกว่ามันจะจับเป็นก้อน
ม อืม
ขึ้นมาก็คือเป็นพวกต้อ
อืม
นะครับดังนั้นจริงๆแถวเนี้ยเวลาคนเราเป็นต้อหรือเป็นเส้นเลือดอุดตันอะไรมักจะเป็นเส้นที่ปลาย ปลายทางของเส้นเลือดเช่นเป็นที่ตาเป็นที่หู นะครับตาก็จะมาด้วยตึมาด้วยเรื่องของต้อ
ครับ อืม
นะครับดังนั้นก็คือทางที่ช่วยด้วยก็คือหนึ่งงดมันงดหวาน สองก็คือกินสมุนไพรล้างไขมันอุดตันเส้นเลือดแต่ที่ตาเนี่ยจะใช้เวลาหน่อยเพราะว่ามันเป็นปลายทางสมมติเรากินสมุนไพร
อืม
สูตรที่มันประกอบไปด้วยสี่อย่างที่ว่าเนี่ยกินไปหลอดเลือดแถวหัวใจแถวอะไรจะดีขึ้นก่อน แล้วหลังจากนั้นมันจะค่อยๆไล่มาเรื่อยๆจนสุดปลายทางซึ่งต้องใช้เวลานิดนึงนะครับ
อืมครับ
อ่าคราวนี้ มี
คำถามคำถามตอนนี้มีไม่มีคำถามนะครับ
คำถามไหม ยังไม่มีวันนี้อาจจะเงียบนิดนึงเพราะว่าเป็นวันหยุด
หยุดนะครับ
นะครับ
เราก็
ก็คือหลายคนอาจจะไปเที่ยว
ส่งคำถามมาได้นะครับส่งคำถามหลังไมค์มาก็ได้นะครับถ้าเกิดมีคำถามไหนน่าสนใจแล้วก็เอามาตอบในไลฟ์ให้ดูตลอดนะครับ
ครับ
ใช่ไหมครับ จากผู้ชมทางบ้าน
แล้ว
ก็
คราวนี้มันมี
อืมนี้
อย่างที่เราเจอจริงเนี่ย
สรุป
อย่างเคสที่ป่วยเนี่ย
สรุป อ๋อสรุป เราพูดถึงสรุปก็ได้ครับสรุปวันนี้ recap วันนี้
โอเควันนี้โอเค
เราพูด
อ่าถ้าเราจะสรุปวันนี้วันที่เรากินเจ
ก็วันนี้เราเป็นวันกินเจนะครับอยู่ในช่วงกินเจ
อ่างั้นถ้าเราอยากกินเจก็คืออยาก อยากทำบุญอะไรช่วงนี้หรือว่าอยากกินเพื่อสุขภาพแข็งแรงก็กินได้แต่ว่ามันมีหลักก็คือหนึ่ง
ครับ
อ่าพวกผักอะไรทั้งหลายที่เอามากินขอให้เป็นออร์แกนิกจะดีที่สุดนะครับ
ครับหรือพยายามต้มนะครับ
พยายามครับ
พยายามนึ่งอย่าพยายามทอดใช้น้ำมัน
หรือว่า ใช่ใช่แล้วก็ ถ้าเกิดหาออร์แกนิกไม่ได้ก็อย่างน้อยแช่เอาผักแช่ผงฟูไว้ครึ่งชั่วโมงแล้วล้างน้ำทิ้งหลายรอบก็จะเอาพวกยาฆ่าแมลงในผักออกได้
ครับ
เก้าสิบกว่าเปอร์เซ็นต์ละ
ครับ
นะครับ
หรือบางท่านอยากลองปรับการทานเป็นทานเจดูไม่อยากทานทุกมื้อก็ลองเลือกมื้อดูได้นะครับแนะนำหมอแบงค์แนะนำให้เป็นมื้อเย็นใช่ไหมครับ
ใช่ใช่ครับ ให้เป็นมื้อเย็นครับก็คืออาจจะเลือกกินเฉพาะบางมื้อนะครับ หรือ ถ้าเกิดเราดูแลเรากินเจละร่างกายเราช่วงนั้น เหมือนกับอ่อนเพลียเยอะเวียนหัวมึนหัวใจสั่น
ครับ
นะครับเหมือนเพลียเหมือนง่วงตลอดวันก็แสดงว่าเราร่างกายเรา มันขาดโปรตีนเยอะละซึ่ง แสดงว่าร่างกายเรานะช่วงเวลาเนี้ยอาจจะยังไม่เหมาะกับการ กินเจเต็มรูปแบบนะครับก็อาจจะเลือกกินเป็นบางมื้อหรือว่าอาจจะงดไว้ก่อนปีนี้ค่อยไป
ครับ ครับ
กินปีหน้าก็ได้
อืมครับ
นะครับ แล้วคราวนี้เราก็ต้องดูในเคสด้วยอย่างถ้าคนไหนร่างกาย เหมือนไม่แข็งแรงเยอะๆมีอาการอะไรผิดปกติชัดเจนอย่างเงี้ยการกินเจก็อาจจะทำให้ ร่างกายอ่ะมันฟื้นตัวได้ช้า
อืม
ได้ยากคราวนี้ก็ต้องพิจารณาสภาพร่างกายตัวเองด้วยถ้าไม่ไหวก็ก็อย่าฝืนก็ก็กินเท่าที่เท่าที่มันได้
อย่างคน ครับ อย่างคนที่เพิ่งป่วยมาคนที่บาดเจ็บมาอย่างเงี้ยแผลอาจจะหายช้า
ใช่ใช่ครับเพราะหลายคนที่เจออย่างที่ตรวจที่คลินิกเนี่ยหลายคนที่อาการดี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 ขึ้นมาเรื่อยๆพอทานสมุนไพรไปด้วยแล้วก็ทานพวกพวกเนื้อสัตว์เข้าไปช่วยเสริมสร้างไอ้ข้างในให้มันซ่อมแซมเร็วปรากฏว่ามันมาชะงักช่วงกินเจเนี่ยหรือหลายคนื
ใช่ไหมครับ ครับ อืมอ ม
มันจะดีช้าลง
อืม
หรืออาจจะอาการอาจจะแย่ลงหน่อย
อ
ในช่วงเวลาของเจอันนี้เจอทุกปีครับเป็นทุกปี
ืม อืม
นั้นอันนี้ก็คือเวลากินเจก็อย่างที่บอกก็สรุปว่า ดูให้พอเหมาะพอควรนะครับ
อยู่ดีๆมาน้ำตาลพุ่งเลยอย่างนี้ใช่ไหมครับ
ครับใช่ก็คือดูแลให้เราไม่ลำบากด้วยนะครับได้ทำบุญด้วยแล้วก็เราไม่ลำบากด้วย
<laughs> ครับ ครับ นี่นะครับ เป็นก็เป็นเทศกาลเจนะครับกับข้อมูลดีของหมอแบงก์ก็วันนี้น่าจะ
ครับ
ไม่มีอะไรแล้วเดี๋ยวเราก็น่าจะ
ครับ
จบไลฟ์ของเราเพียงเท่านี้แล้วเดี๋ยวอาทิตย์หน้าเรามาดูกันว่าใครมีคำถามน่าสนใจอะไรก็
โอเคมัน
ส่งมาถามเราได้นะครับแล้วก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ของเพจของเราแล้วก็ไลฟ์ของเราด้วยนะครับ
ครับได้ครับโอเค
งั้นก็วันนี้ก็ลาเท่านี้นะครับขอบคุณมากครับ
ครับครับสวัสดีครับ